โนดาเว
พวกเรารู้ทางแล้วพวกเรารู้ทางแล้ว
โนดาเว พวกเรานั้นรวมมือกันนักโลเศร้าเพื่อคู่การด่าพวกเราจะโคตรตรงจะตั้งให้อีกินนาไทยฟรี
พวกเรานั้น นั้นนั้น
รู้ทางไปบ่
ไม่รู้
ร่วมกันหาทางไปเลย
ฮะ
น้องค่ะพวกเราจะหาทางไป
ไม่ได้หรอกหนึ่งสองสามไป
ไม่ท้อถอยพี่น้องต้องหาทางจนเจอวินิตอาคุยบอกว่าเขาหาทางให้ได้จนเจอถ้าเป็นในที่จะไปไม่ว่ายังไงก็ต้องเจอแล้วเรามากระทบกินด้วยกัน จนพอเราเริ่มเลยไปเนอเราโมในวิดีโอเรามาเป็นฝูงเราไปหาพวกที่มันอยู่คนเดียวเริ่มปะทะขึ้นมาแล้วทำไมคุณกำลังวิ่งตามไปพี่น้องแล้วถมน้ำลายใส่มัน พวกเรานั้นเล็กแต่การแพร่กระจายนั้นเหมือนอีโบลา เรากลับได้พรประทานจากพระเจ้าเราก็เกิดใหม่
ไปกินนั่นดูเด็ก
ตอนนี้นักวีของเรานั้นลงมา
เฮ้รู้จักฝาเหรอค่ะ พวกเราจะเยอะจับจับ
เกิด สุข
ไม่รู้
กันนะไม่มีปัญหาจะเรื่องที่ทำด้วยกัน
เฮ้ย สี่ลูกตาเก้าลูกตาเก้า
และนักเขา โอ้ no
โอ้ไม่
no the way no the way พวกเธอนั้นต้องใช้อวตารของเรา
เฮ้ยลูกตาเก้า ลูกตาเก้า
เพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกันและตามสาวสาวไปจนเรื่อยไป
ลูกตาเก้า
no the way no the way
เฮ้ลูกตาเก้าเหรอ
นั้นรวมมือกันนะเราสาวเพื่อคู่กันดาพวกเราจะโคตรรอง
โอ้ เฮ้เฮ้ลูกตาเก้าอ้าวเนี่ยเดี๋ยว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 
จะตั้งให้ กินอาไทย แอคชั่นกำลังมาแล้ว โนเดเว โนเดเว
ว้ายไม่ดีลูกตาเก้า
มาด้วยกัน แล้วตามภารกิจนี้แบบสิ่งที่ทำมันอยากแทบตาย
ที่เขาเป็นครองอำนาจ
พวกเรานั้นจะทำด้วยกันโนเดเว